เสือตาจันกับตาเซ่นี่แหละ
สิเสือตาจันตาเซนี่แหละ
<laughs> ยายมี
ตาจันตาเซยายมีเนาะ
ครับ
สาธุสาธุเด้อตาเซ
สาธุเด้อตาเซ่ตาจันยายมีเอ้ยขอโชคขอลาภขอตัวนี้มาให้
อ่ะบอกเพื่อนแน่บอกเพื่อนอ่ะ สาธุสาธุ
แม่นๆยำๆเลยอยู่ณทูปนี่แหละ
สาธุสาธุ
ผมก็ขอจบตัวนี้เด้อนี่ ตัวน้าไหนี่หกเคยได้นะไหนะ
เคยได้น้ำไหกับถูก
ครับ โอ้ นี่ศูนย์ออกมาเลย
ศูนย์มาแล้วศูนย์ ไห ตาเซ
336 ก็เขาทาอยู่
ตาจันยายมี่เอ้ย คุณลุงมาแล้วเด้อคุณลุงบ้านนาทมนี่ลุงบ้านนาทมมาหาแล้ว
ขาประจำขาประจำขาประจำ
ขาประจำถือมาแล้ว3 งวดซ้อนต่อไปงวดที่4เนาะลุงเนาะ คุณลุงหยังเกาะ
บ้านเฮาก็ลุงตะลุงตะ
ลุงตะลุงตะลุงตะบ้านนาทม
<laughs> เออ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ลุงมาจุดจักเทือแล้วนี่
โอ้มาหลายเลย
โอ้มาไหว้หลายเทือแล้วเคยได้ น้ำเพิ่นบ่
ได้อยู่ 3 งวด
ฮะ
เคยได้อยู่3 งวด
ถือ3 งวดแล้ว
3 งวดซ้อน
ถือ3 งวดซ้อนแล้ว
ครับ
เฮ็ดจังไดเอา จับไหนี่บ่คือว่าจุดธูป
มาจุดเลยสิ
โอ้จุดธูปถือมาแล้ว3 งวดแล้ว
3 งวด
โอ้ยสา
บ่ได้ซื้อมา2 งวดเพราะว่ามาบ่ได้
บ่
ไอ้เขาติดโควิดก็เลยเขาปิด
โอ้ปิดโควิดเลยถือกักโตหมู่บ้านถือกักโต
แม่น
ก็เลยมาบ่ได้
มาบ่ได้
ถือมา3 งวดซ้อน ถือกักตัวติดโควิด
งวด 03 นี่มา จบอยู่ในไหนี่แหละได้03ผมบ่ซื้อ
03เดี๋ยวเต็มๆเลยงวดวันหนึ่ง
เต็มๆ703มาหั่นพอดี
ว่า
จะได้จะบ่ซื้อ
บ่
บัด โอ้ออกมาจะคิดเห็นว่าโอ้โห
เขาเต็มๆ
พอดีไปอหยังไปไอ้ นี่เลขธูปนี่แต่มัน52บ่ <laughs> นี่มาขอโชคขอลาภใหม่มาเริ่มต้นใหม่
มาเริ่มต้นใหม่หลังจากถือ3 งวดแล้ว
ถึง3 งวด
ถูกกักตัว
กักตัว
ออกมาบ่ได้
ออกมาบ่ได้
นี่จุดแล้วเด้อพี่น้องมาลุ้นกันรอลุ้นกันเพิ่นว่าเพิ่นถือมาแล้ว3
จุดแล้วบัดนี้
งวดซ้อน เดี๋ยวล่ะสิได้เลขอีหยังเดี๋ยวคอยมาคอยลุ้นกัน
คือเอาลอตเตอรี่คือ เลข ทั้งบนทั้งล่าง
มันจุดไว้แล้ว ฮะ
ที่แรกถึงทั้งบนทั้งล่างถือโอ้หลายอยู่
ถือลอตเตอรี่ทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่น
โอ้
พาหมู่มากก็ถือก็เบิดกูคน
บ่ ถูกมา 3 งวดซ้อน
ยัง 3ยังไอ้38ไอ้35ยังถือเบิดแล้วว่างั้นงวดก่อนๆนะ
บ่ งวดนี้อธิษฐานเราบ่
อธิษฐานแล้ว
โอ้ว่าให้ออกใน ถูกจุดนี่
แล้วออกอยู่นะถูกจุดนี่
อ๋อตอน
เพิ่นก็สิขอเบิ่งหน้านี่นำนี่
อ๋ออ่ะเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันนะครับต่อไปงวดที่4เนาะ
ครับเป็นงวดที่4
อ๋อต่อไปงวดที่4ลุงอยู่บ้านใดนี่
นี่อยู่บ้านนาทม
ลุงบ้านนาทม
นาทมตำบลแตนนะ
อ๋ออยู่บ้านนาทมตำบลแตน อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านนาทมบ้านนาทม
ขอรภูมิ เราหูจักอยู่ <laughs> เรา
อ๋อ
พวกผู้ชาถูก
อ๋อ
เราหูจักอยู่
ถือเรื่อย
เรื่อย
3 งวดซ้อน
ที่จริงเพิ่นก็ให้ถืออยู่แต่ว่าเราไปเชื่อตัวอื่นนะ
งวดนี้สิเสื้อเจ้าของกันแหละ
สิเชื่อเจ้าของบ่เชื่อไผ
บ่เสื้อไผแล้ว
บ่
อ๋อ
เชื่อตาจันกับตาเซนี่แหละ
สิเสื้อตาจันตาเซนี่แหละ
<laughs> ยายมี
ตาจันตาเซยายมีเนาะ
ครับ
สาธุสาธุเด้อตาเซ
สาธุเด้อตาเซตาจันยายมีเอ้ยขอโชคขอลาภขอตัวนี้มาให้
เอออ่ะบอกเพื่อนแน่บอกเพื่อนอ่ะ สาธุสาธุ
แม่นๆแม่นยำเลยอยู่ณทูปนี่แหละ
สาธุสาธุ
ผมก็สิขอจบตัวนี้เด้อนี่ ตัวน้าไหนี่หกเคยได้น้าไหนะ
เคยได้น้ำไหกับทูบ
ครับ อ๋อ แน่ศูนย์ออกมาเลย
ศูนย์มาแล้วศูนย์ ไห ได้มาแล้วนะครับ
นี่ก็เลยศูนย์ศูนย์
ศูนย์
โอ้ อ้าวหก
0กับ6
0กับ6
อ่ะเอา2ตัวนี่แหละเนาะ
ไปอีกตัวหนึ่ง
เสียเอาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะ
บ้า
ตามใจลุง
โอ้ยยังมา067ออกไปแห้ง
อีกบ่0
โอ
6 7
้ โอ้
ไอ้โซ่ให้ผมเบิ่งทั้งผีเบิ่งอ่ะ โซ่บางผีเบิ่งอ่ะนะ
กลับหัวกลับหลัง
เออ
นี่แหละนี่เฮ็ดจังไดนี่มันโชว์บ่จังไดโชว์
เออเออเออ
โชว์สิบ่
โซ่สิอ่ะ
นี่
เนี่ยขึ้นอีกสูงสูง
มันจะออก
สูงสูงขึ้นอีกเออนี่แหละตัวนี้มันบ่
ตัวนั้น
067นี่แหละเนาะ
มันสิมาอยู่บ่
คือตัวเก่าบ่
ตัวเก่าแท้
ตาเอ้ยตาเซตาจันเอ้ยเสือมาตัวนี้บ่ สิมาตัวนี้บ่เนาะนี่เนาะสาธุสาธุ
มาตัวนี้บ่เนาะวันนี้เนาะ เบิ่งแต่ละทูปนะ
สี่บ่ ฮะ
ถ้าผมถือผมก็งวดที่สี่แล้วนี่
ถ้าถือกงวดนี้งวดที่สี่
งวดที่สี่
แต่ว่าถือมาแล้ว3 งวดซ้อน
ครับ สามซ้อนเลยนะ
3 งวดซ้อนเลยบ่พลาดเลย กลับบ่ ที่ถือมาตรงๆเลย
มีแต่ตรงเลย
มีแต่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลย
ครับ งวด 92 งวดอิหยัง 38 งวดอิหยังอยู่เนาะ งวดนึงนี่ถืองวดที่สามนี่
92
92 ก็ถือ
38
ก็ถือ
งวดที่สามคือจำบ่ได้
จำบ่ได้
อ๋อ
อิหยังมา 35 มันก็ออกย้อน
เออ 35 ที่ 35 ก็ออก อ๋อ ครับ นะ เดี๋ยวมาลุ้นงวดที่สี่กับลุงกันเด้อ
สี่
ต่อไปงวดที่สี่มาลุ้นกัน
แต่ก่อนมา โอ้ มาหลาย มาหลายเทื่อ แต่ว่า มาเรื่อยๆ คิดฮอดลาวก็มาสินะ <laughs> มาอยู่กับลาวก็ยังสบายใจ
คิดฮอดลาวแล้วมาเลย พอแต่มาหาลาวล่ะสบายใจ
มันก็บ่ไกลเนาะ แล่นแป๊บเดียวก็ฮอดบ้าน
ครับ
ลัดไปหนองบัวนี่ก็
ขับรถมาเลย
รถใหญ่จอด
ขับรถปิกอัพมาเลย อ๋อ ลุงขับรถปิกอัพมา คิดฮอดตาเซ คิดฮอดตาเซ ยายมีตาจัน เราบอกว่าบ่ได้ แต่เครื่องละผ่ากลางละประเทศนี้
บ่ให้เราบอกให้จังได๋ตาเซเอ้ย
จกพอดสิแตกแล้วบ่นี่
เหล้าก็เอามาให้ ไก่ก็เอามาให้ บ่แม่นว่าบ่เคยให้เด้นี่
เหล้าก็เอามาให้กิน
ยาสูบยาหยังก็ซื้อมาให้ตั้งแต่ก่อนนี่ ตั้งแต่ถือดูๆ บ่แม่นว่า
อ๋อ
03 มันนึงนี่แหละบ่ซื้อเลย
เหล้าก็มาให้กิน ไก่ก็มาให้กินแล้ว ตาเซ
โอ้ หลายขวดแล้ว
ฮะ
หลายเทื่อแล้ว
เอามาให้เพิ่นหลายเทื่อแล้ว
ยาสูบยาหยัง
อ่ะ เรามาลุ้นกันตัวที่สาม
กันมันตัวไหนก็ยังมาเลย
ลุ้นกันตัวที่สามเด้อ สาธุ สาธุ ตาเซ ยายมี ตาจัน ต้องเอิ้นเพิ่น เพิ่นต้องเอิ้นให้เบิดตัว เพิ่นบอกว่า เอิ้นชื่อต้องเอิ้นให้เบิดเด้อ เพิ่นว่าอย่าเอิ้นแต่ตาเซเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นทางพุ้นเพิ่นน้อยใจเด้ ตาจันก็น้อยใจเด้
ตาจันเป็นคนให้เลขอีกเด้
ตาจันนี่เป็นคนให้เลข เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนให้เลขอยู่นี่ ส่วนหลายสิเป็นตาจันเป็นคนให้นะครับคุณผู้ชม สาธุ สาธุ อ่ะ เรามาลุ้นตัวที่สามกันต่อ แตกแล้วนี่
แตกแล้ว
นี่จักสิ 33 33 หยังน้อนี่เนาะ ตาเซ
336 ก็
ตาจัน ยายมีเอ้ย คุณลุงมาแล้วเด้อ คุณลุงบ้านนาทม นี่ลุงบ้านนาทมมาหาแล้ว
ขาประจำ
ขาประจำ ถืกมาแล้วสามงวดซ้อน ต่อไปงวดที่สี่เนาะลุงเนาะ คุณลุงหยังเกาะ
บ้านเฮาก็ลุงตะ ลุงตะ
ลุงตะ ลุงตะ ลุงตะ บ้านนาทม
เออ
ลุงตะ บ้านนาทม มาหาแล้ว มาหาแล้วนะครับ ตาเซ
แต่ก่อนฝันว่าเรา
ยายมีตาจัน ลุงตะมาหาเราเด้อ ฝันว่าเราไปหาอยู่บ้านเลยบ่
แต่ถือสามตอนสามเทื่อ
อ๋อ บ่
สามงวด
ถูก3 งวดฝันว่าเราไปหาอยู่บ้านเลย
ว่ามาหยัง
เราถามบ่
ว่ามาหยังผมละถาม
อ๋อ
โอ้ก็มาหากินต้มไก่น้ำเลยเนาะเพิ่นว่า
บ่
ก็เลยหูเมือเลย
เราตามไปหากินต้มไก่เลย
เอาไปสองสามคน อันนี้คือความผันเนาะ
ความฝันครับผม สาธุสาธุ
ว้าเลขจะได้มาจกแล้วว่าได้เลขเก่าสิ67
เอามันสิสามสามโต้ซะละบ่นี่แตกเครื่อง
คือจะแตก
แตกเครื่องอ่ะ
บ่ให้บ่เขาจะได้
เพิ่นว่าจังไดตาเซ่ตาเซ่เอ้ยลุงตะมาหาเราเด้อ
เลขหนึ่งนี่นี่เลขหนึ่งนี่นี่
หือผู้ชมว่าเป็นเลขหยังให้ผู้ชมซอยกันเบิ่งกันนะผู้ชม ลุงตะถูกมาแล้ว3 งวด ลุงตามาหลุดลูกวันที่4 3 3ตาสรุปให้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ลุงตะส่องเบิ่งก่อนส่องเบิ่งคักๆมานะลุงตะ
จะมาแตกเลยสิ
ฮะ
โอ้ก็ว่าเลขหนึ่งอะเนาะ
เลข1 331
331
ลุงตะบอกว่า331นะครับคุณผู้ชม ลุงตะบอกว่า331ลุงตะสรุปให้แล้ว
331
331อะเนาะลุงตะเนาะสาธุเด้อลุงตาสิได้ล่าแล้วเด้อสาธุสาธุตาเซเยมีตาจันหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ ใครมาไหว้ตาเซเยมีตาจันก็อธิษฐานบอกเพิ่นให้เบิดเด้อบอกเพิ่นให้เบิดซื่อๆนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นน้อยใจหลายผู้บางคนบอกว่ามาบอกว่ามีแต่เอิ่นแต่ตาเซตาเซบ่เอิ่นตาจันจักเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยน้อยใจนะครับคุณผู้ชม เพิ่นก็เลยน้อยใจเพิ่นก็เลยบอกว่า ใครมากะให้เอิ่นเพิ่นว่าตาจันตาเซยายมีหรือว่าตาเซยายมีตาจันก็เอิ่นเพิ่นให้ได้ให้เอิ่นเพิ่นเบิดซื่อๆเพิ่นว่าน้อยใจหลายบ่เอิ่นเพิ่นทั้งเบิดซื่อๆเพิ่นก็น้อยใจเนาะลุงเนาะอ่ะขอบคุณลุงตะหลายขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณลุงตะนะครับที่มาหาตาเซยายมีตาจันเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาหางวดที่ 4แล้วงวดที่3ถูกทั้ง3งวดนะครับ ไม่มีกลับบ่มีกลับเขาตรงๆสำหรับเลขลุงตะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ